ลูกคุง ทำไมถึงมาอยู่โรงเรียนนี้ได้ล่ะเนี่ยหรือว่าจะมาตามหาพวกเรา
เป็นอะไรไปนะโคสุกิ
อาจารย์คะ ท้องหนูมัน
ไหวไหมเนี่ย
ถ้าได้ไปพักที่ห้องพยาบาลก็น่าจะ
อาจารย์ครับเดี๋ยวผมพาเธอไปห้องพยาบาลเองครับฝากด้วยนะหัวหน้าห้อง เป็นอะไรไปอ่ะ เมื่อกี้ยังดีอยู่เลยนี่นะ เฮ้ย
แดด
อะไรของเธอกันเนี่ยเมื่อกี้ยังดูแย่อยู่เลยนี่
ลูกคุง
เอ๊ะ
ลูกคุงมาที่นี่นะสิ
ฮะ ลูอยู่ที่นี่งั้นเหรอ
เห็นข้างนอกหน้าต่างเมื่อกี้ อาจจะมาเพื่อตามหาพวกเราที่นี่ก็ได้
แล้วทำไมไม่บอกให้เร็วกว่านี้เล่า
เรื่องแบบนั้นใจพูดต่อหน้าทุกคนได้ยังไงกันล่ะ
แล้วทำไมพวกเราต้องวิ่งด้วยเนี่ย
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังที่หลังนะ ลูกคุง คิดว่าน่าจะบินมาทางนี้นะ
ลู
ลูกคุง
ได้ยินหรือเปล่าอ่ะ ข้างใต้ ลู
ลูกคุงอยู่ไหม
เหมือนว่าจะเข้าไปในตึกแล้วอ่ะ
เอ๊ะ ต้องรีบหายเจอก่อนที่ใครจะเข้ามาเห็นซะก่อนแล้ว ลูกคุง
ลู
ลูกคุง
อะไรกันเนี่ย
โหลูกคุงไปอยู่ไหนกันล่ะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเอาสู้เขาเฮ้ย เฮ้ยจอโอ้ เฮ้ยดีละเอาเลยนั่นละ
พลังคือเต่าสถานฟ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจโจเฮ้ยเฮ้ยนี่ เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่มาเลยมามามานี่นี่ นี่เป็นไงล่ะ สำเร็จแล้ว ชนะจนได้
ลูกคุง
ลู ขออนุญาตครับ
ลูกคุงมาที่โรงเรียนไม่ได้นะ
เอาเลยนั่นละเฮ้ย เฮ้ยมามามา
เดี๋ยวก่อนลู
เฮ้ย
ลูกคุงไม่ได้นะมานี่
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมามาเลยมามา
ไม่โกรธหรอกนะ รอก่อนลูกคุง
ขอตัวก่อนนะครับ
คานาตะ เราต้องรีบก่อนที่ใครจะมาเห็น
แย่แล้วสิ
ว้าจนได้
แถมยังเป็นตำรวจด้วยอ่ะเฮ้ย
โธ่ไม่ไหวแล้วนะจบสิ้นแล้วพวกเราซวยแล้วล่ะ
อะพวกคุณมิยูมีอะไรงั้นเหรอครับ
ครับผมเองขอรับ
ห้องเหมียว
แปลงร่างได้ด้วยเหรอ ครับผม
เรื่องสำคัญแบบนี้ทำไมไม่บอกกันแต่แรกล่ะฮะ
ทำไมล่ะ อะไรไม่ได้บอกหรอกเหรอครับแต่ว่าซิสเตอร์เพชรก็แปลงร่างได้เป็นเรื่องปกตินะครับ
บนโลกไม่มีไฟ
โถเอ้ยนึกว่าลูกคงจะถูกคุณตำรวจจับได้แล้วซะอีกตกใจหมดเลยนะ ว่ากำลังดูทีวีรายการที่คุณตำรวจเป็นพระเอกอยู่นะครับขณะที่ดูอยู่อย่างใจจดใจจ่อคุณหนูลูก็หายตัวไปแล้วก็คิดได้ว่าถ้าจะถามหาคุณหนูลูก็ต้องร่างนี้ครับอ๋อลูคุงล่ะ หายตัวไปอีกแล้ว
อยากการตามหาเถอะ
โถห้องเหมียวในมืออาชีพแน่หรือเปล่าเนี่ย ครับแน่นอน ห้องเหมียว
คุณหนูลู
ลูคุงอยู่ไหนนะ ลักพาตัว
มิยูเจอหรือเปล่าวะ
ลูคุงถูกลักพาตัวไปแล้ว
ลักพาตัวเหรอ ให้เสียงภาษาไทยโดยเซโอสตูดิโอ และขอขอบคุณ Yami Yu